ไอ้ลูกแมวตัวเล็กมาปล่อยอีกแล้ว มันกี่ตัวคะ
สี่ตัว
สี่ตัวไปไหนแล้ว โอ้ยตัวยังน้อยหนึ่งอยู่เลย แล้วก็เข้าใจนะเอามาปล่อยไว้หน้ากุฏิหลวง
น่าเอาไว้หน้าสุดเลย
เอ็นดูอ่ะ
แต่ไอ้ตัวขาวแปดตัวลูก
โอ้โห
หกตัวแปดตัว
ค่อยๆกินเนี่ยลูกมาติดคอ ยังกับลูกกอก
หมาพันธุ์
ค่ะ
น่าจะหมาพันธุ์
เอ้ย แล้วมันลบกันได้จริงๆนี่ เมียวเมียว เมียวเมียว ไอ้ลูกอืม เอาแล้วอีกตัวไปไหนแล้ว คนก็แบบช่างมาปล่อยนะคะแบบ คือคิดคิดแต่ว่า พอหมาแมวนั่นก็เอามาทิ้งวัดมาทิ้งวัด คิดว่าพระหุงข้าวให้ให้หมาแมวกิน <laughs> ช่วงนี้ฝนตกหลวงพ่อได้ออกบิณฑบาตบ้างไหมคะ
ไม่ค่อยได้หรอก
ไม่ได้ออกเลย <laughs> แล้วเวลาไม่ได้ออกบิณฑบาตนี่ฉันอะไรอะคะ
มาต้มมาม่า
ผมฉันมาม่าแทน พอได้ฉันมาม่าเลยช่วงนี้ฝนตกทุกวัน
ตัว
หลวงรถชอบกินน้ำพริกอะไรไหมอะคะพวกน้ำพงน้ำพริกชอบกินไหม
ไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่ใช่ไหมคะ ดูต่างมีคนเอาลูกหมาน้อยมาทิ้งอีกแล้ว ตัวยังน้อยอยู่เลยยังกับลูกกอก วันนี้แม่มาที่วัดเองพอดีลูกชายไม่สบายอะค่ะแม่ก็เลยต้องมาเอง ค่ะ
แมวก็หาย
อ๋อค่ะ
เมื่อวาน
พอมามาเองก็เนี่ยเจอแบบนี้อีกแล้ว หมัดเห็บเต็มตัวเลย หมัดเห็บเต็มตัวแล้วค่ะต้องหาแป้งมาทา เฮ้ย คนที่มันเอามาปล่อยมันไม่คิดบ้างว่าพระจะเอาอะไรให้หมาแมวกิน รู้แต่ว่าเออมาไว้วัดไว้วัดอะ
น่าพอไว้นั่งดีกว่าตลาดรถอะไรพวกนี้ดีกว่า
คือแบบ อะไรก็วัดอะไรก็วัดแต่พอของแบบนี้นี่ ทำไมไม่ไม่มาทำบุญที่วัดแบบนี้บ้าง <laughs> ตัวนี้สวยค่ะหลวงรถ